สวัสดีกันด้วยนะฮะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคืนเล่าผีนะครับ หรือว่าช่อง YouTube คืนเล่าผีนะครับ ค่ำคืนนี้ฮะ เราอยู่กับเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสอยู่ ในตอนนี้ที่กำลังเข้าฉายอยู่ในโรงนะฮะ ผมได้ไปหากระทู้พันทิปกระทู้หนึ่งนะครับ ที่ทิ้งเรื่องราวไว้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องเล่าสยองขวัญในกระทู้พันทิปเรื่องนี้ครับ เป็นชื่อเรื่องอะไรไปไม่ได้นอกจากเรื่องธี่หยดนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูหนังธี่หยดในโรงหนังนะครับ ก็อย่าเพิ่งมาฟังก็ได้นะฮะ เพราะมันอาจจะเป็นเนื้อหาบอกเรื่องราวในหนังทั้งหมดนะครับ ที่ The Ghost Radio นะครับ ได้เอาไปเผยแพร่นะครับ ตอนนี้ก็โด่งดังมากๆนะครับ ผมยังไม่ได้มีโอกาสไปดูนะฮะ เดี๋ยวอีกสักวันสองวันเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับ ที่โรงหนังนะฮะ ผมเป็นแฟนคลับตัวยงของ The Ghost Radio นะครับ ไม่เคยดูหนังในโรงเรื่องไหนนะฮะ ส่วนมากจะมาดูย้อนหลังในตามพวกเอ่อ Google YouTube เอา <laughs> แต่เรื่องนี้ก็ขออุดหนุน The Ghost หน่อยนะฮะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ เรื่องราวเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวลึกลับ ของพี่คนหนึ่งฮะ ที่มาทิ้งเรื่องราวที่เป็นชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในตอนนี้นะครับ เป็นหนังเป็นเข้าโรงฉายเข้าโรงในตอนนี้นะฮะ เรื่องราวเรื่องนี้ครับ มีชื่อเรื่องราวว่าธี่หยดนะครับ หลายคนก็อาจจะเคยอ่านเคยดูหนังไปบ้างแล้ว เคยฟังใน The Ghost บ้างแล้ว วันนี้ฮะ มารับประสบการณ์อีกอย่างที่ผมในเพจ Adisak แพ้วใจดีนะครับ ใน Facebook นะฮะ หรือว่าถ้าเข้าไปฟังใน YouTube ก็คืนเล่าผีนะครับ ถ้าใครชอบ ก็ขอเป็นค่าเข้ารับชมรับฟังคนละหนึ่งไลค์ หนึ่ง Subscribe หนึ่งการติดตามนะฮะ ใน YouTube ก็ดี ใน Facebook ก็ดีนะฮะ ก็จะขอขอบคุณมากฮะ หรือว่าฟังเรื่องราวเรื่องนี้ให้จบนะครับ ก็ขอบคุณมากๆแล้วนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะ เรื่องราวเรื่องนี้ครับ มีชื่อเรื่องว่าธี่หยด เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นใกล้ตัวมากๆ คนที่เล่าให้ฟังคือแม่ของผมครับ ตอนนั้นแม่ผมยังเป็นเด็กวัยรุ่น อายุราวๆสิบห้า สิบหก เป็นตัวเลขประมาณการนะครับ แม่มีพี่ชายสามคน น้องสาวสองคน น้องชายอีกหนึ่งคน แม่และน้องสาวอีกสองคนสนิทกันมาก เพราะเกิดไล่เลี่ยกันฮะ ไปไหนก็ไปด้วยกันนี่แหละ รวมถึงไปเรียนหนังสือก็ไปด้วยกัน สมมุติว่าน้องของแม่คนแรกชื่อแย้ม ลักษณะจะเป็นผู้หญิงเรียบร้อยอ่อนหวานเงียบๆ อีกคนชื่อเย็น จะเหี้ยวๆแก่นๆล่าเริงอะไรประมาณนี้นะฮะ ทุกวันตอนเช้าหลังจากช่วยทำงานบ้าน และงานไร่เสร็จ แม่ผมและน้องๆก็ต้องเดินเท้าหลายกิโลเมตรนะฮะ เพื่อไปเรียนหนังสือ อย่างที่ทราบกันสมัยก่อนถนนหนทางไม่ได้สะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้นะครับ ถนนเป็นดินลูกรังสองข้างทาง บางช่วงก็เป็นไร่นาคนนะ บางช่วงก็เป็นสวนผักสวนครัวที่ชาวบ้านแถวนั้นปลูกเอาไว้ หรือบางช่วงเป็นป่ารกเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ และมีอยู่หนึ่งต้น ที่ตรงโคนมีศาลไม้เก่าๆตั้งอยู่ เดินผ่านไปมาแม่ผมเล่าว่า ก็ยกมือไหว้ทุกครั้งที่เดินผ่าน กว่าจะเดินจากบ้านไปถึงโรงเรียน ก็ประมาณ สองสาม ชั่วโมงเลยแหละ ทุกๆวันกิจวัตรประจำวันเนี่ย จะเป็นแบบนี้ ขากลับจากโรงเรียนมาบ้านยิ่งช้าด้วย แต่ทุกๆวันเหตุการณ์ก็ดำเนินไปแบบเนี้ยอยู่ อยู่เรื่อยๆ จนอยู่มาวันหนึ่งก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นครับ ทุกวันนี้แม่ผมยังไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง ผมก็ไม่ค่อยเชื่อ แต่พยานมันเยอะนะฮะ เย็นวันนั้นหลังเลิกเรียน แม่ผมและน้องๆเนี่ยก็เดินกลับบ้านกันปกติเหมือนทุกวันเลย วันนั้นน้าแย้มก็ไม่ค่อยสบายด้วย พอใกล้จะถึงบ้านก็เริ่มมืด แต่ก็ไม่รู้สึกอะไร เพราะชินแล้ว แต่วันนี้มีบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม ตรงป่ารกๆ ตรงโคนต้นไม้ที่บอกว่ามีศาลเก่าๆตั้งอยู่นั่นแหละ มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆศาลครับ ผู้หญิงวัยกลางคน ผมยาวปะบ่า ใส่เสื้อสีดำนุ่งผ้าถุง แม่ผมจำได้แม่นเลย ในตอนนั้นไม่คิดอะไรมาก รีบจูงน้องๆ เดินนะฮะ ประมาณกึ่งวิ่งกึ่งเดินน่ะ ผ่านผู้หญิงคนนั้นไป ช่วงที่ผ่านไปแม่เหลือบไปมองฮะ เห็นผู้หญิงคนนั้นจ้องมาทางแม่และน้อง แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ยิ้มครับ ตาของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยดูน่ากลัวมากๆนะครับ และแม่ผมบอกว่ายังจำได้ถึงทุกวันนี้ แต่คืนนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ ช่วงเช้าหลังจากทำงานเสร็จก็ต้องไปโรงเรียนฮะ เพียงแต่วันนี้นายแย้มอาการไม่ดีขึ้น ไข้ขึ้นสูงฮะ แม่จึงไปโรงเรียนกับนายนายเย็นแค่สองคนนะครับ เหตุการณ์เป็นแบบนี้อยู่ประมาณ สองสาม วัน อาการน้าแย้มไม่ดีขึ้นเลยฮะ ทรุดลง และที่แปลกคือตอนกลางคืนจะสะดุ้งและกรี๊ดดังลั่นบ้านบอกแม่ คุณยายว่ามีคนเข้ามาทำร้ายตนนะฮะ อะไรประมาณนั้น แต่ก็ไม่มีใครเชื่อครับ คิดว่าคงจะฝันไปวันรุ่งขึ้นฮะ คุณตาผมก็ไปตามหมอมาดูอาการครับ หมอก็บอกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ ให้ยานอนพักอีกสัก สองสาม วันก็คงหาย อาการก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ ซ้ำยังทรุดลงอีกด้วยนะครับ หลังจากที่คุณหมอบอกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ย ตอนกลางคืนนายแย้มก็ยังฝันเหมือนเดิมทุกวันนะว่ามีคนเข้ามาทำร้ายตนเอง จนแทบไม่ได้นอน ก็คือหน้าตานายแย้มเนี่ยโทรมหน้าตาหมองไม่มีแรงครับ จนผ่านไปประมาณเจ็ดวันถึงตอนนี้นะครับ พี่ชายคนโตคุณลุงฮะ ก็คุยกับคุณตาว่ามันดูแปลกๆแล้วนะคุณตา แล้วมาถามแม่ผมว่าไปซนอะไรที่ไหนมาหรือเปล่า แม่ผมก็บอกว่าเปล่า วันนั้นลุงผมก็ออกไปข้างนอก และกลับเข้ามาตอนประมาณบ่ายๆ พาหมอยาไม่ใช่หมอผีถือมีด ห้อยประคำนะครับ ประมาณหมอยาหมอตำแยอะไรประมาณเนี้ยฮะ แต่ก็คงพอมีวิชาอาคมอะไรอยู่บ้าง ผมก็ไม่รู้เรียกยังไงนะ หลังจากหมอคนนั้นเข้ามา ก็เดินเข้าไปหาน้าแย้ม น้าแย้มก็สวัสดี บอกน้าจ๋าช่วยหนูด้วย มีคนจะมาทำร้าย หมอยาก็บอกไม่มีอะไร หนูแค่ฝันไป น่าสงสารนะ พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ หลังจากตรวจดูอาการพร้อมให้ยาแบบสมุนไพรนะครับ ก็เดินเลี่ยงออกมาคุยกับตายายและก็ลุงผม ช่วงนี้แม่ไม่ได้ยินนะครับ ลุงมาเล่าให้ฟังทีหลัง หมอยาบอกว่าน้าแย้มเนี่ยลักษณะเหมือนคนโดนของ หรืออาจแค่ยังไม่หายไข้ก็ยังไม่รู้ ให้ต้มยากินรอดูอาการ ถ้าไม่ดีขึ้นคงต้องไปอำเภอ แต่หมอยาย้ำว่าสำคัญคือห้ามคนแปลกหน้าหรือคนไม่รู้จักเยี่ยมเด็ดขาด นั่นแหละครับ พูดยังไม่ทันขาดคำ แม่เล่าว่ามีเพื่อนๆตากับยายแวะมาเยี่ยมหลายคน บางคนแม่ก็จำได้บ้าง จำไม่ได้บ้างนะ บางคนก็ไม่รู้จักเลย หมอยาก็มองหน้าคุณตาผม ตาผมเลยบอกว่าไม่เป็นไรเพื่อนกัน เสร็จแล้วเพื่อนๆตาก็เดินเข้าไปเยี่ยมน้าแย้มฮะ ซึ่งนอนอยู่บนเตียงไม้ตรงโถงกลางบ้านเลยนะครับ ปรากฏว่ามีผู้หญิงแก่ๆอยู่หนึ่งคนนะ ยืนอยู่ตรงหน้าประตู ไม่เข้าไปเยี่ยมฮะ จ้องไปที่น้าแย้ม น้าแย้มเห็นหญิงแก่คนนี้ ก็ร้องกรี๊ดเลยครับ ดังลั่นบ้านเลยนะ ทุกคนตกใจ หมอยาเห็นหญิงแก่คนนั้นก็วิ่งเข้ามาชี้หน้าด่าตะโกนลั่นเสียงดังแบบหยาบๆ ก็คือแบบด่าเสียหายเลยนะครับ ก็คือประมาณอีอะไรประมาณเนี้ย ทำไมรีบกลับไปเลยนะ อย่ามาให้กูเห็นหน้าอีก อย่ายิ้ม มันไม่ได้ตายดีหรอก คนในบ้านก็ตกใจครับ งงด้วย แม่ผมก็ตกใจ ผู้หญิงแก่คนนั้นยิ้มแวบเดียว แล้วก็เดินกลับไปฮะ ก็คือมายืนฉีกยิ้มอยู่ข้างหน้าบ้านนะฮะ เหมือนมาเยาะเย้ยมาดูผลงานของตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ ว่าทำให้คนคนหนึ่งป่วยอะไรประมาณนี้นะ ตากับยายผมก็สงสัยเข้าไปถามหมอยาคนนั้นฮะ หมอยาถามกลับว่ารู้จักยายแก่คนนี้เหรอ ตากับยายบอกไม่รู้จัก หมอยาจึงเล่าให้ฟังว่ายายแก่คนเนี้ยเป็นพวกเล่นของ เล่นจนของเข้าตัวเพี้ยนวิปริตปกติเป็นคนเงียบๆไม่สุงสิงกับใคร ไม่รู้ว่าวันนี้มาทำไม แต่ถ้ายายแก่คนนี้มาอีกให้รีบไล่ อย่าให้เข้ามาในบ้าน และห้ามให้เจอคนป่วยเด็ดขาด คุยกันสักพักนะครับ แล้วหมอก็กลับไปฮะ บอกว่าถ้าอาการไม่ดีขึ้นให้ไปตามนะ แต่หลายๆอย่างดูจะแย่ลงครับ คืนนั้นเองที่เหตุการณ์แปลกๆเริ่มเกิดขึ้นในบ้านนะครับ ตอนดึกคืนนั้น แม่ผมนอนหลับอยู่ในมุ้งฮะ ก็เห็นเงาลางๆของน้าแย้มออกมาจากมุ้งข้างๆ แม่ก็ถามจะไปไหน แต่น้าแย้มไม่ตอบครับ เดินหายไปในครัว แม่เลยลุกเดินตามไปดูน้องในครัวนะฮะ ก็เห็นน้าแย้มนั่งยองๆหันหลังให้อยู่ แม่เดินอ้อมไปด้านหน้าก็ตกใจมากครับ เพราะน้าแย้มนั่งกินเครื่องในไก่อยู่โดยที่ไม่สนใจแม่ผมเลยนะฮะ เพียงแค่กอกตามาชำเลืองแม่ผมแวบเดียวครับ แล้วน้าแย้มก็เดินกลับไปนอนนะ แม่ผมแม้จะงงๆแต่ก็ยังเด็กอยู่ไม่ได้สนใจฮะ ก็เดินตามไปนอนด้วยนะครับ เช้าวันรุ่งขึ้น ยายก็มาดูอาการจับหัวน้าแย้ม ปรากฏว่าไข้ลดแล้ว ยายก็บอกว่าหายแล้วก็ออกไปเดินรับอากาศหน่อยไปโรงเรียนไหวไหม น้าแย้มตอบยายมาสามคำ แม่ผมจำฝังใจจนทุกวันนี้นะ กูจะนอน ยายผมเห็นน้าแย้มป่วยอยู่จึงไม่ได้ว่าอะไรมากครับ แค่บ่นๆแล้วเดินออกไป ส่วนแม่ผมกับน้าเย็นก็ไปโรงเรียนกันแค่สองคนนะ ระหว่างทางน้าเย็นเล่าว่า เมื่อคืนน้าแย้มนอนจ้องหน้าทั้งคืนเลย รู้สึกน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ แม่ผมก็บอกว่าไม่มีอะไรนะคิดมาก หลังเลิกเรียนกลับมาถึงบ้าน น้าแย้มก็ยังนอนอยู่ฮะ ยายทำกับข้าวให้ก็ไม่กินนะครับ บอกอยากจะกินแต่ บอกอยากจะกินต้มเครื่องใน จะได้มีแรงฮะ ก็คือจะกินแต่เครื่องในพวกไก่พวกอะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งปกติแม่บอกว่าน้าแย้มเกลียดเครื่องในมาก ด้วยความรักลูกยายก็ไปฆ่าไก่ในเล้านะฮะ แล้วแช่เย็นไว้พรุ่งนี้เช้าจะได้ทำให้น้าแย้มกิน แล้วทุกคนก็แยกย้ายกันเข้านอนครับ ช่วงดึกๆน้าแย้มก็ออกจากมุ้ง เดินเข้าไปในครัวอีกฮะ แต่คืนนี้แปลกกว่า และหายไปนานกว่าปกติราวๆตีสองตีสามนะฮะ หมาเนี่ยหอนระงมเลยนะฮะ แม่ก็สะดุ้งตื่นครับ แม่มองเข้าไปในมุ้งหลังข้างๆ ไม่เห็นน้าแย้มฮะ เห็นแค่น้าเย็นนอนหลับอยู่คนเดียว ระหว่างนั้นมีเสียงแปลกๆ ฟังคล้ายบทสวดมนต์ฮะ หรือคำพูดอะไรสักอย่างไม่เป็นภาษา และไม่ใกล้ไม่ไกลฮะ เสียงนั้นดังว่า
ธี่หยด ธี่หยด ธี่หยด
ประมาณนี้นะครับ แม่บอกว่าเสียงเย็นเยียบยานคางวังเวงน่ากลัวมากนะครับ ฟังแล้วขนลุก จนแม่ไม่กล้าออกจากมุ้งตามน้าแย้ม ต้องนอนคุมโปงอยู่อย่างนั้นนะฮะ ตอนฟังช็อตช็อตนี้นะครับ คือคือขนลุกมากๆนะฮะ เสียงดังกล่าวดังอยู่สักพักก็เงียบไปฮะ แล้วแม่ก็ได้ยินเสียงคนเดินกลับเข้ามาในห้องตึก ตึก ตึก ดังมากครับ เหมือนผู้ใหญ่กระทืบเท้าฮะ แม่ชำเลืองดูแวบเดียวฮะ ก็เห็นนายแย้มกำลังกลับเข้ามานอนฮะ แม้จะไม่ค่อยชัด เพราะมีมุ้งบังนะฮะ แต่แม่ก็เห็นหน้านายแย้มหันกลับมามองแล้วยิ้มครับ แม่บอกว่าแววตาของนายแย้มเนี่ยคืนนั้นดูแปลกไปมาก แม่เล่าว่า นอนไม่หลับเลยครับ ยาวนานมากๆ รอเสียงเดียวเสียงไก่ขันนะก็คือกลัวฮะ ทำให้เริ่มกลัวแล้วนะครับ นอนไม่หลับแล้วนายแย้มแปลกๆไป เหตุการณ์เป็นแบบนี้อยู่ประมาณ สองสาม วัน กลางวันนายแย้มจะนอนอย่างเดียว ส่วนกลางคืนก็จะลุกหายไปอย่างเงี้ยประจำนะครับ แล้วสักพักก็จะมีเสียงหมาหอนแทรกด้วยเสียงโหยหวนดังลอยมาว่า ธี่หยดอยู่ทุกวันนะฮะ จนแม่ผมกลัวมากเลยคิดว่าจะไปคุยกับลุงผม แต่ยังไม่ทันที่จะได้ถามอะ เช้าวันต่อมา แม่ก็ได้ยินพี่ชายสามคนคุยกัน สมมุติพี่ชายของแม่สามคน ชื่อยักษ์ยศยอดนะครับ โดยลุงยศเนี่ยคุยอยู่กับลุงยักษ์ ใจความคือ ลุงยศบอกว่ารู้สึกแย้มแปลกๆไป กลางวันเอาแต่นอนไม่ช่วยงานในบ้านเลย แถมยังมีกิริยาก้าวร้าวผิดปกติ ไปจากคนเดิมมากๆ ทั้งๆที่ขยันนะแต่ก่อนและเรียบร้อยมาก ลุงยักษ์พี่คนโตนิสัยนักเลงมากๆครับ แต่ไม่ค่อยอยู่บ้าน ต้องไปทำงานข้างนอกบ่อยๆนะ บอกว่าก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน กลางวันรู้สึกหลบหน้าหลบตาคนในบ้านตลอด ไม่ค่อยคุยกับใคร หรือจะโดนของสมัยก่อนต้องยอมรับครับว่า เรื่องแบบนี้มีอิทธิพลกับคนไทยมากๆ โดยเฉพาะต่างจังหวัดที่ไกลความเจริญนะครับ ให้เราดูอาการอีกวันหนึ่ง ถ้าไม่ดีขึ้น พรุ่งนี้จะไปตามหมอ มาดูอาการอีกครั้ง แม่ผมก็เลยเดินเข้าไปคุยว่า รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน ตอนกลางคืนนายแย้มชอบลุกออกไปไหนไม่รู้ แล้วแม่ก็บอกว่าได้ยินเสียงแปลกๆด้วย แต่ลุงสามคนบอกแม่ฝันไปหรือเปล่า แม่บอกตอนหลังว่าไม่อยากให้กลัว และคืนนั้นเอง ก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้น ช่วงเย็นตาผมกับยายต้องไปงานเลี้ยงต่างอำเภอครับ และกว่าจะกลับคงใกล้เช้านะฮะ ให้ลุงยักษ์เนี่ยดูน้องๆด้วย แม่ก็เห็นลุงยักษ์กับลุงยศยืนซุบซิบคุยกันหลังจากกินข้าวเสร็จ คุยกันสักพัก ทุกคนแยกย้ายกันเข้านอนนะ แม่ก็เข้ามุ้งนอน ซึ่งคืนนั้นน้าเย็นขอมานอนกับแม่นะครับ เพราะไม่ชอบที่น้าแย้มชอบนอนจ้องหน้าแล้วก็ยิ้มให้นะฮะ ซึ่งหลังๆแม่กับน้าแย้มก็แทบจะไม่คุยกันเลยฮะ เพราะน้าแย้มเนี่ยมีกิริยาท่าทางที่น่ากลัวแล้วก็ก้าวร้าวนะครับ คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอยู่สักพักฮะแล้วก็หลับไปกลางดึกคืนนั้นเองแม่ก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่ใกล้ๆเหมือนเดิมอะเสียงดังมาก ตึกตึกตึกก็คิดว่าคงเป็นน้าแย้มลุกไปไหนอีกแล้วก็พูดออกไปว่าเดินเบาๆหน่อยสิคนจะหลับจะนอนน้าแย้มไม่ตอบฮะแต่มีเสียงหัวเราะเบาๆก็คือเสียงหัวเราะแบบน่ากลัวมากนะครับแล้วตามด้วยเสียงวีดฮะแม่ก็ไม่ได้สนใจเพราะง่วงมากครับ แต่ก็ต้องมาสะดุ้งตื่นอีกครั้ง ที่ได้ยินเสียงโหยหวนนั้นอีกครั้งครับก็คือเสียงธี่หยดธี่หยดธี่หยดนะแม่บอกว่าคืนนั้นรู้สึกกลัวผิดปกติฮะจึงลุกขึ้นมาว่าจะไปนอนกับพี่ๆและก็ลุงนะ โดยทิ้งน้าเย็นให้นอนคนเดียวแม่เดินออกมาจากห้องภายในบ้านมืดสนิทแต่ไม่มีอะไรผิดปกติ แม่หยิบไฟฉายแล้วรีบจ้ำไปทางห้องลุงยักษ์ครับเพราะเสียงนั้นยังดังอยู่ใกล้ๆน่าจะอยู่หลังบ้านนะครับมันโหยหวนและน่ากลัวมากครับพอแม่เข้าไปห้องลุงยักษ์ก็เปิด มุ้งจะเข้าไปนอนด้วยแต่ในมุ้งนั้นว่างเปล่าไม่มีเงาคนอยู่เลยครับแม่ผมก็คิดในใจว่าลุงยักษ์คงออกไปเที่ยวอีกแล้ว เลยเดินไปมุ้งข้างๆที่ลุงยอดกับลุงยศนอนอยู่ปรากฏว่าในมุ้งก็ไม่มีคนอีกฮะก็คือหายไปกันหมดแต่ยังไม่ทันที่แม่ผมจะคิดอะไรฮะ ก็สะดุ้งสุดตัวเพราะมีเสียงปืนดังขึ้นครับเสียงปืนดังปั้งนะครับปืนปืนปืนลูกซองนะฮะดังขึ้นหนึ่งนัดแม่ผมตกใจกระโจนเข้าไปอยู่ในมุ้งนะฮะแต่ยังไม่ทันที่จะคุมโปงก็ได้ยินเสียงหลายเสียงสับสนไปหมดครับ หนึ่งคือเสียงน้าเย็นที่ร้องกรีดลั่นบ้านนะแม่เล่าว่ารีบวิ่งไปห้องนอนเห็นน้าเย็นนั่งร้องไห้อยู่ในมุ้งก็เข้าไปปลอบน้าเย็นอายุ น้อยกว่าแม่ประมาณสองปีนะครับ แต่ยังไม่ทันที่น้าเย็นจะหยุดร้องเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกหนึ่งนัดทีนี้สองคนกอดกันกลมเลยครับแล้วก็ได้ยินเสียงลุงยักษ์ตะโกนดังลั่นจากนอกบ้านนะครับภาษาพ่อขุนรามนะครับก็คือ ประมาณอีมึงทำอะไรน้องกูอะไรประมาณนี้นะครับ พอได้ยินเสียงแม่ผมก็บอกให้น้าเย็นไปหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้าบอกว่าเดี๋ยวมาก็คือจะออกไปดูนะพอน้าเย็นเข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้วปิดตู้แม่ก็รีบวิ่งไปทางต้นเสียงซึ่งอยู่ด้านหลังบ้านนะครับซึ่งประตูหลังบ้านเปิดอยู่ก็เห็นลุงยศกับลุงยอดถือจอบพ้าคนละด้ามนะครับ ถือไฟฉายคนละกระบอกส่องไปมาในความมืดนะครับโดยด้านหน้าสุดลุงยักษ์ยืนถือปืนลูกซองอยู่นะฮะด้านหลังบ้านจะมีกอไผ่กอใหญ่อยู่ สองสาม กอนะครับเลยไปเป็นแปลงผักกว้างๆนะครับสุดสายตานะฮะซึ่งดำทะมึนไปหมดไม่เห็นอะไรเลยพอลุงยอดเห็นแม่ผมออก ก็ไล่ให้กลับเข้าบ้านนะฮะแม่ผมก็วิ่งไปหลบหลังประตูแล้วชำเลืองมองตรงไปในความมืดนั้นนะฮะคือมันมืดมากแทบไม่เห็นอะไรเลยเห็นแค่ไฟฉายสองกระบอกสาดไปมาในความมืดแม่ผมก็ถามลุงยอดว่าโจรเหรอโจรเหรอประมาณนี้นะฮะแต่ลุงยอดไม่ตอบบอกว่าอย่าออกมาระหว่างที่แม่กำลังกล้าๆกลัวๆปนสงสัยอยู่นั่นเองนะครับจู่ๆไฟฉาย ก็ส่องไปเจอเงาเงาหนึ่งฮะแม่บอกว่าเห็นไม่ชัดแต่เป็นคนแน่ๆเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีดำยืนนิ่งอยู่ในความมืด อยู่ไกลออกไปหลายสิบเมตรนะครับอืมโคตรหลอนเลยพอไฟฉายส่องเจอเงาคนปุ๊บลุงยักษ์ไม่ทงไม่ถามฮะ ก็คือซัดตูมเข้าไปนะครับ ยิงลูกซองเข้าไปในเงามืดนั้นนะครับแม่ปิดหูร้องกรี๊ดลงไปนั่งกับพื้นเลยนะแล้วตะโกนถามลุงยอด เฮ้ย ยิงทำไมนั่นแย้มหรือเปล่าลุงยอดตอบกลับมาว่าเงียบๆอยู่ตรงนี้นิ่งๆห้ามออกไปไหนเสร็จแล้วลุงสามคน ก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งไปตรงจุดที่เห็นเงาฮะแม่เห็นแค่แสงไฟวับวับอยู่ไกลๆเห็นลุงสามคนเดินวนไปมาฮะได้ยินเสียงบ่นอยู่ไกลๆว่าไปไหนวะ วนอยู่สักพักก็เดินกลับมาฮะแม่ผมก็ตกใจถามว่า แย้มหรือเปล่าลุงยักษ์คงเดือดเดือดอยู่ฮะเลยดุแม่ผมไปว่าเงียบๆอย่าเพิ่งถามอะไรได้ป่ะ แล้วก็เดินเข้าไปในบ้านเอากระสุนปืนยัดใส่กระเป๋าฮะ ประมาณกำหนึ่งนะครับแล้วบอกให้ลุงยศเดินไปด้วยทั้งสองคนเดินลุยกลับเข้าไปในความมืดต่อฮะ แม่ผมก็งงไปหมดครับน้ำตาซึมนะฮะลุงยอดเลยมานั่งข้างๆแล้วบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรแม่ผมคงสุดแล้วจึงบอกกลับไปว่า ไม่มีได้ไง มีอะไรก็บอกมาสิแล้วเมื่อกี้ยิงอะไรยิงใครเกิดเป็นแย้มจะทำยังไง ลุงยอดเลยเอาไฟฉายส่องไปข้างข้างบ้านนะใกล้ๆกอต้นไผ่ตรงนั้นนายแย้มนั่งอยู่นะครับนายแย้มเหมือนนั่งหลับอยู่เหมือนละเมอ แล้วมานั่งหลับตรงนี้นะตรงกอไผ่ใหญ่ๆนั้น แม่เข้าไปปลุกแล้วเขย่าแรงๆจนนายแย้มตื่นพอตื่นปุ๊บนายแย้มร้องโอ้ยแบบทรมานมากนะครับบอกว่าปวดเมื่อยและปวดท้องมาก พี่ยอดเดินเข้ามาดูบอกให้พากลับเข้าไปนอนในบ้าน สองคนช่วยประคองนายแย้มกลับมาที่ห้องนะครับพอได้ยินเสียงคน น้าเย็นก็โผล่ออกมาจากตู้เสื้อผ้าเข้าไปถามแม่ผมว่ามีอะไรกันแย้มเป็นอะไรแม่ผมก็กำลังจะเล่า แต่ลุงยอดสั่นหัวไม่ให้เล่านะครับบอกให้พาแย้มไปนอน น้าเย็นก็ถามน้าแย้มเป็นอะไร น้าแย้มก็ตอบแบบปกติไม่ก้าวร้าวนะครับแบบปกติเลยนะ แบบที่เป็นตัว เองว่าเจ็บท้องเสร็จแล้วแม่กับลุงยอดก็เดินออกมานอกห้องฮะแม่ผมก็ถามต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยากรู้ ลุงยอดก็เริ่มเล่าว่านั่งคุยกับลุงยักษ์ลุงยศว่าแย้มดูแปลกๆไม่ค่อยพูดจาพูดก้าวร้าววันๆเอาแต่นอน แล้วช่วงที่ลุงยักษ์ไม่อยู่ก็มีเสียงอะไรแปลกๆทุกคืนลุงยักษ์บอกว่ารู้สึกเหมือนกันเดี๋ยวคืนนี้ลองนั่งดูซิว่าจะมีอะไรหรือเปล่าก็คือคุยกันนะครับว่าคืนเนี้ย นายแย้มเนี่ยจะทำอะไรแปลกๆหรือเปล่าแล้วก็จะตามออกไปดูทั้งสามคนก็นั่งรอจนยอดกับยศหลับไปนะจนลุงยักษ์มาปลุกบอกว่านั่งสูบบุหรี่อยู่กำลังจะหลับเห็นแย้มเดินออกไปทางหลังบ้าน ทั้งสามคนก็เดินตามออกไปฮะพอไปถึงประตูกำลังจะเปิดก็ได้ยินเสียงสวบสวบเหมือนใครเหยียบใบไม้อยู่ดังมาจากหลังบ้านนะครับลุงยักษ์เดินไปหยิบปืนฮะแล้วเปิดประตูออกไปไฟส่องไปทางต้นเสียงครับด้านนอกมีแต่ความมืดนะครับ ส่องกันคู่หนึ่งฮะก็เห็นน้าแย้มยืนหันหลังโงนเงนไปมานะครับก็คือยืนนิ่งๆแล้วก็โงนเงนโงนเงนนะครับพอลุงยักษ์ส่งเสียงเรียกออกไปนะแย้มหันกลับมามองแวบเดียวก็ล้มพับไปเลยครับพี่ยศจึงเข้าไปปลุกและเรียกแย้มแต่ก็คือน้าแย้มไม่ตื่นนะฮะ นั่นชั่วอึดใจเดียวหลังจากจับน้าแย้มนั่งพิงกอไผ่ ก็มีเสียงแปลกๆเหมือนโหยหวนอะไรสักอย่างธี่หยดธี่หยดอยู่อย่างนั้นนะฮะดังลอยมาจากด้านหลังกอไผ่ ซึ่งเป็นแปลงผักโล่งๆลุงสองคนเลยส่องไฟไปทางเสียงก็เห็นมีเงาคนยืนอยู่ลิบๆไม่ไกลไม่ใกล้นะครับ พอไฟส่องชัดๆก็รู้ว่าเป็นผู้หญิงฮะใส่เสื้อเข้มๆยืนยิ้มอยู่ลุงยักษ์เลยยิงปืนขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัดนะครับแต่ผู้หญิงคนนั้น ก็ยังยืนอยู่ที่เดิมคือไม่กลัวนะครับ ไม่ขยับและก็ยิ้มให้นะฮะเหมือนเดิมคราวนี้ลุงยักษ์เลยยิงใส่ไปอีกหนึ่งนัดนะครับก็คือไม่ยิงขึ้นฟ้าเลยนะยิงเข้าไปเลยนะฮะ แต่ก็แวบหายไปแล้วคู่หนึ่ง เรื่องหลังจากนั้น ก็ตามที่เห็นกันนั่นแหละครับในภาพยนตร์นะ แม่ผมถามต่อว่าแล้วไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ ลุงยอดบอกว่าตอนไปถึงไม่มีใคร แต่ก่อนหน้านี้มีแน่เพราะมีรอยเท้าเปล่าใหม่ๆยืนย่ำอยู่บนแปลงผักเรื่องราวก็จบเท่านี้นะฮะในกระทู้พันทิปนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องดังนะฮะ เรื่องธี่หยดนะครับถ้าใครชอบเรื่องราวเรื่องนี้นะครับก็ขอเป็นค่าเข้ารับชมรับฟังคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe หนึ่งการติดตามทั้งในเพจ Facebook Adisak แพ้วใจดีเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ใน YouTube คืนเล่าผีนะครับตอนนี้ก็ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขอขอบคุณนะครับผู้ชมผู้ฟัง ผู้ติดตามสิ่งที่ผมชอบนะครับแล้วก็คอมเมนต์ดีๆไม่ดีก็ขอขอบคุณด้วยนะครับทำให้ผมกระตุ้นให้ผมเป็นแรงผลักดันที่จะไปปรับปรุงนะครับ ถ้าผม เอ่อผิดพลาด ประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้มันจะมีเสียงทั้งฝนตกทั้งเสียงคนจอดรถเสียงหมานอนกรนนะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าสถานที่ในบ้านผมมันไม่เอื้ออำนวยนะครับไม่ได้มีห้องส่วนตัวนะครับ ค่ำคืนนี้ฮะฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ